บางครั้งบริษัทที่เขานั่นเขาก็จะให้ทนาย
ใช่
ครับ
ดูแลเรื่องเอกสารด้านนี้
ใช่ครับ
แล้วก็
ส่วนมากใหญ่ๆมันจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีความยุ่งยากในการเช่าเรื่องระยะเวลา
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นจำเป็นจะต้องติดตามเรา
ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อทุกเพื่อนๆดูกับเราไปสักระยะหนึ่งแล้วพี่กุ้งพี่หนึ่งครับเดี๋ยวก็ต้องมีแรงเร้าให้เราได้เปิดคอร์สแหละครับดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องติดตามพวกเราไว้เพราะในเชิงลึกจริงๆอ่ะมันไม่สามารถมาทำการสอนแบบนี้ได้หรอกมันต้องสอนเฉพาะกลุ่มนะครับหรืออาจจะมานั่งสอนกันเลยแหละจริงไหม
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เนี่ยเปิดคอร์สอีกแล้ว ผมไม่ได้เปิดมานานนะเริ่ม
<laughs> โดยเฉพาะ
มาถึง EP 8 มาถึง
เฉพาะกิจ
EP 8เปิดคอร์สแล้วใช่ไหม
เปิดคอร์สก็เพื่อนมาดูคลิปพวกนี้นะครับเชื่อว่าคุณจะได้ดูคลิปเราเป็นแบบสับรายย่อย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สับคลิปให้ทุกคนได้ไล่ดูเป็น
ค่ะ
EP สั้นๆไปนะครับจนบางคนบอกเดี๋ยวขอดู
ค่ะ
EP เต็มมันก็มี EP เต็มคุณก็ไล่ตามดูกดติดตามไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าการดูแลหลังการขายคือยังไงการเช่า
ขอ ค่ะขอเพิ่มเติมอีกส่วนคือกรณีมีผู้เช่าเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
หน้าที่ของเราอันนี้แล้วแต่เอเจนต์นะคะแต่ทีมงานของเราเนี่ยก็จะมีบริการหลังการ
อืม ครับ
อื
ทำเช่าให้แล้ว
ม
คือว่าเอ๊ะบริการทำอะไรเราอาจ
อืม
อ่า
จะเก็บรูปภาพหรือว่ารอยตำหนิ
อ่า
อืม
อ่า
ทรัพย์ตรงนี้ว่ามีตรงไหนเพื่อประโยชน์ในหลังจากการที่แบบว่าจบสัญญาจะได้มาดูว่ามีบาดแผลหรืออะไรที่เพิ่มเติมจากตรงนี้ไหม
เพิ่มเติมอืม
เพื่อจะ รักษาผลประโยชน์ให้กับ
ผู้ให้เช่า
ผู้ให้เช่าค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยในสัญญา1 ปีเนี่ยบางทีผู้เช่าก็ลืมจ่ายค่า
อืม
เช่าบ้างค่าน้ำค่าไฟบางทีเราก็จะช่วยดูแลตรงนี้ให้ด้วยหรืออำนวย
อืม
อืม
ความสะดวกผู้เช่ามาใหม่ๆอาจจะแบบเอ้ยร้านแก๊สร้านหมอ
ครับ
ร้านพยาบาลหรือตลาดตรงไหนใกล้ๆช่วงแรกมันจะประมาณคนเข้าบ้านใหม่ๆอะค่ะก็ยังปรับตัวไม่ได้ตัวเนี้ยเราจะช่วยเสริมทับตรงนี้ให้อะค่ะ
ก็คือสามารถรู้ข้อมูลให้ข้อมูลได้แนะนำได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันก็วนไปเรื่องของ farming อีกนะพี่กุ้งนะ
ใช่
ใช่
ถ้าเรื่องนี้เนาะ
ค่ะ ใช่
ใช่
แต่เรื่องสิ่งหนึ่งเรื่องที่จะประทับใจแน่ๆกับ
ค่ะ
การดูแล
ผู้ให้เช่ากับ
อืม
ผู้เช่าเนี่ยนะครับก็คือเรื่องการดูแลนี่แหละ
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แม้แต่เราใส่ใจอย่างนี้เป็นเสน่ห์นะพี่กุ้งเนาะคือเราดูว่าเอ๊ะมันมี
ใช่ค่ะ
reflect มีตำหนิอะไรไหมก่อน
อืม
ที่ผู้เช่าจะมาอยู่
ค่ะ
ถึงเวลาที่เขาออกไปแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอยแผลใหม่เขาก็ได้รู้ว่าได้รับความเป็นธรรมว่าอันเนี้ยมันเกิดขึ้นก่อนแล้วกับอันนี้เพิ่งเกิดขึ้นใหม่
อือฮึ
ใช่ค่ะ
นะครับอาจจะมีหักเงินประกันไปบางส่วน
ใช่ค่ะ
เกิดความเป็นธรรมที่
อืม
ใช่ครับ
สำคัญพูดถึง long term ระยะยาวๆก็เหมือนกับว่า เราก็มีห้องของเราให้เช่า
<chuckles>
อ่า
เรื่อยๆเพราะผู้ให้เช่าก็ต้องติดต่อเราตลอดอย่างนี้ใช่ไหมพี่หนึ่ง
อันนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับครับเพราะว่าดูแลปุ๊บเนี่ยจากที่เราดูแลปุ๊บเนี่ยพอสุดท้ายแล้วเขาก็ใช้บริการเรา
ค่ะ
เราอยู่ดี
อืม
สุดท้ายแล้วตอนขายเขาก็ใช้บริการเรา
ค่ะ
แล้วก็บางทีเขาก็ใช้บริการเราไปบอกท่านอื่น
ใช่นี่แหละครับเรื่องการบอกต่อ
อืม
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยในหน้าก็เป็นเรื่องของการสะสมนี่เอง สะสมทรัพย์ไปเรื่อยๆ
ใช่
ใช่ค่ะ
สะสมเขาเรียกว่าความประทับใจของลูกค้า
อืม
แล้วก็ถึงวันหนึ่งมีผู้เช่าใหม่เขาก็ยังใช้เรา แล้ววันหนึ่งเขาอยากจะขายเขาก็ยังใช้เราอยู่
ถูกต้องค่ะ
ใช่
อืม
นะครับ มันก็เลยสะสมไปเรื่อยๆ เหมือนจำได้ว่า EP แรกๆที่ผมเคยพูดเนาะแรกๆเนี่ย เรามีใหม่ๆเนาะมีแค่ชิ้นเดียว2ชิ้นกว่าจะได้เงินเนี่ยมันเหมือนจะช้าแต่พอคุณสะสมไปเรื่อยๆทรัพย์มันเยอะขึ้นหลากหลายแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นในหน้าหรือทำเช่าแบบนี้ด้วยเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
พอมันเยอะมันก็ไหลรายได้ไหลเข้าตลอด
เนี่ยแหละเป็นเกร็ดเล็ก
ต้องไปตาม ต้องไปตามดู ต้องไปตามดูโปรไฟล์ของพี่กุ้งพี่หนึ่งเขานะทุกคนเพื่อนๆที่เข้ามาดูเนาะ
ๆ จากงานเช่านะพี่บอมจากที่ไม่เปิดสัญญาโอเพนพอเราทำไปเรื่อยๆหมายถึงว่าลูกค้าที่เราดูแลกลายเป็นว่าท่านก็ไม่ได้ไปให้คนอื่นทำก็
อ่ะ ครับ
อืม
กลายเป็นว่าสัญญาปิดไกลๆไปเลยอะค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ก็ใช้บริการเราโห
ค่ะ
คิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้ง3คนด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆนะครับ เป็นสาระความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ดูคลิปแบบฟรีๆนะครับ ใน EP ถัดๆไปด้วยนะครับ